หนึ่ง สังคหาสังคหปทนิเทศ หนึ่ง ขันธนิเทศ สอง รูปขันธ์ สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์อายตนะ ธาตุเท่าไร รูปขันธ์สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบเอ็ด ธาตุสิบเอ็ด สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่ อายตนะหนึ่ง ธาตุเจ็ด สาม เวทนาขันธ์สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร เวทนาขันธ์สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่อายตนะสิบเอ็ด ธาตุสิบเจ็ด สี่ สัญญาขันธ์สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สัญญาขันธ์สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่อายตนะสิบเอ็ด ธาตุสิบเจ็ด ห้า สังขารขันธ์สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สังขารขันธ์สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่งธาตุหนึ่ง สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่อายตนะสิบเอ็ด ธาตุสิบเจ็ด หก วิญญาณขันธ์สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิญญาณขันธ์สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่งธาตุเจ็ด สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่อายตนะสิบเอ็ด ธาตุสิบเอ็ด เจ็ด